พรัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กาตอัญชลีอา ทิวรังอายาจทา สันติทาสัตตา ปราชา คชาติกา เทเส ตุธัมมา อนุกรรมอิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทะทะมานะมโนปิโยโหติติ ณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องของการให้ทาน เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา บรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ลูกเณรจะได้หยิบยกธรรมะที่เกี่ยวกับการให้ทานมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง หากพูดถึงคำว่าทาน คือการให้ การเสียสละสิ่งของแก่ผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงแบ่งการให้ทานของบุคคลไว้สี่ลักษณะ คือ หนึ่ง บุคคลบางคนย่อมให้ทานคนเดียวไม่ชักชวนผู้อื่น บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมได้โภคสมบัติ ไม่ได้บริวารสมบัติ สอง บุคคลบางคนย่อมชักชวนคนอื่น แต่ตัวเองไม่ให้ทาน บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมได้บริวารสมบัติ ไม่ได้โภคสมบัติ สาม บุคคลบางคนย่อมให้ทานด้วยตัวเอง ย่อมชักชวนคนอื่นด้วย บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติ สี่ บุคคลบางคน ย่อมไม่ให้ทานด้วยตัวเอง และไม่ชักชวนคนอื่น บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมเป็นคนยากจนเข็ญใจ ไม่มีบริวาร แต่สำหรับญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้ ตั้งใจมาทำด้วยตัวเองด้วยและชักชวนผู้อื่นด้วย ย่อมได้ทั้งสองอย่างคือ โภคสมบัติและบริวารสมบัติ เพราะฉะนั้น ลูกเณรขอให้ญาติโยมทั้งหลาย อย่าประมาทในการทำความดี และตั้งใจทำความดีให้ทั่ว หนีชั่วให้พ้น หมั่นเสกตนเองให้เป็นคนดี สุดท้ายนี้ ลูกเณรขออำนวยอวยพร ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต พรใดล้ำ ธรรมใดเลิศ ธรรมใดประเสริฐ ขอให้เกิดแก่บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน แสดงธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา ลูกเณรขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ให้พรหยิบตาลปัตรนะครับ มือขวาจับ ลูกเณรเดี๋ยวให้พรพร้อมกับพี่เณรไพรซ์นะ
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
อุปกปติ อิตังปฏิตังตุมหัง
วาสมิ
ชันตุ สัพเพ
ปุเรนตุสังกัปปา
จันโทปนารโสยถา ม
ณิโชติร
โสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรค วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีอายุ
ภาวะอภิวาท
นาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ อ่า